ไปขึ้นเขาขึ้น เอ้ย ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เอ้ย เอ้ยโอ้ยสูงมันสูง
ถ้าถ้าถ้าโดดตีลังกาแบบจาพนมได้
แกมาเบิดซะนี่ ไม่ใช่ไหนอันนี้
เดี๋ยวข่อยข่อยเฮ็ดให้เจ้ามาไทย
โอ้ย
ร่องหยอดหยอดทะลุทะลุ
โอ้ย
ข่อยใส่ข่อย
โอ้สูงครับสูงครับ
ข่อยเฮ็ดตาใส่นี่เฮ็ดใส่แว่นให้พร้อมใส่ปากเฮ็ดปากเฮ็ดจมูก เจ้ายังมาไทยเอา เดี๋ยวเฮ็ดแล้วเอิ้นดอก โอ้เห็นไหม เห็นไหม มันเป็นวิธีที่
สูงตัว เออสูงหลาย ใส่วิธีใหม่แล้ว
ใช่ละส่วนมัน ส่วนมันไปใส่
ไปตัวเฮ็ดดอก
มันก็ถึงสูงกว่าพอพัน
สูงกระโดดได้ดอกน้ำนี่มันเป็นหนังสวดที่เยี่ยมแม่ โอ้ยที่โดดที่ต้นพาไปสวนนี่เอง
ลุย
ไปขึ้นขึ้นขึ้น เอา
นักก็เป็นไง
ไปโยนบ่โยนถึงก็ได้นี่แม่
เออบ่ถึง
โอ้ โห
อยู่ได้ได้
ใส่ สูง
ไม่เอาท้ายเอาบักไทยกับสุภพันธ์ไปใส่เพลงนั่นดีกว่า
หมวกก็ว่าใส่เนาะพยาพันธ์
แบบเพลงแบบเศร้าๆแบบว่า
เออตกขึ้นมากเลย ฟองให้ของลาดให้ จอมมาแล้วไม่ใช่เลยเห็น
ไปคือหันนะ
เขาใส่เพลงเศร้า
ไปไปไป เมื่อมันเกิดกัน
ไม่เห็นเหรอ
วัด
เพลงยังเหรอ เขา
เอา
มันว่ามันเสียกตัวนี้
บ่บ่เที่ยวละเรียกซื่อ
โอ้ยเอามาใส่ให้นะ
ดูถุงปุ๋ยว่าได้ดอก
ๆบ่มีดอก
พูดถุงปุ๋ย เออ
ว่ายไป
ไปแล้ว ทุกวัน
เย็น หัวไปเลย
ว่าจะมีประเด็นหลายบ่
มันบ่รู้จักนี่หลานเลยเฮา อันรู้จักจังว่าเฮาเฮ้ยมีแต่ตัวน้อยๆ
น้อยตัวกินกับตำหุงเขากินใน
กินดิบๆเลยเนาะ
ด้วยโทรศัพท์เห็นว่ายำกินขวด
เห็นบ่กินข้าวใหญ่ใส่หยำปวดปวดแล้วยับเป็นโตใส่
ปวดเพราะว่าตอดปากเลย เย่บ่ค่อย
มันมีแต่ตอดปาก
เนี่ยเห็นหลาย เดี๋ยวบ่
ได้คักเลย
สามข้าว
กินจักปีได้สิหมด
เรียนสร้าง
เรียนจ้า
เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ
คนนี้ก็สิเลี้ยวเพียง
บ่หมดก็แล้วแต่
เที่ยงงามเลย
แก่เหรียญหรือมัน
เที่ยงงามบ่มีหยัง
เรื่องงานจะได้
บ่มีหญ้าเลยเนาะบ่มีหญ้า
ไว้กวางให้ไว้บนกวางหนึงน่ะใช่กันเลยมัน
เฮ้ยใช่ไหม
มีแต่เพียงเลย
กันกันเลยทั่ว
เปลี่ยนว่า
โอ้ไม่ก็ฮ้อนมัน
ไปกลางปลาบุ้มล่างเนาะ
บ่ได้มาพุ่น
จังสิได้กิน นี่บ่มีบ่ถือ ดังงี้บ่ถือเลยถือแต่ดังหน่อย ดังงี้ มาเด้อพี่น้อง
มาของเที่ยงเด้อ
เด้อ มวนปุ๊บ